สวัสดีครับน้องแนนครับ
สวัสดีจ้า
อ๋อมีสิบตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
อ่าสิบตัวนะครับประจำวันเสาร์ครับพี่น้องเฮาเสาร์นี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับบรรยากาศช่วงเช้าๆอากาศเย็นสบายนะครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องเอาสิบตัวนี่เป็นตัวเมียจักตัวตัวผู้ตัวของแนนเหรอ
ตัวแม่หาจ้ะ
ตัวเมียห้า
ตัวผู้ก็หาจ้ะ
ตัวผู้ก็ห้าเนาะ
แม่น
อ๋อ
ถ้าว่าจับบ่ผิดเด้อนี่
นะครับ หลายตัวเนาะ
แม่น
อาจอาจอาจจะเป็นตัวเมีย หกก็ได้ห้าก็ได้เดี๋ยวจะเบิ่งกัน
จ้ะ จังเบิ่งเอา
ครับแต่ว่ากะชิย่อหยอเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเห็นหมูออกมาทางนอกก็เลยอยากของอยากน้อยเอ้าถ้าพี่น้องเขาเห็นคลิปเบิ่งคลิปแล้วอยากได้ไปเลี้ยงโทรหาน้องแนนเบอร์ใดล่ะครับ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดจ้ะบวกไลน์จ้ะเฟซบุ๊กกับปากกาสิทธิ์ภักดีโสดภาษาไทยจ้ะบ้านกับบ้านโปโลตำบลระดงอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ครับ ครับผม อ่าทีมงานลูกสาวได้ห้อยขึ้นไปนะครับพี่น้องเขาอยู่หน้าจออ่าบ่เสียเวลาเนาะ
จ้ะ
อ่าทีมงานลูกสาวได้ห้อยใช้เวลาถ่ายตัวละนาทีกว่าๆเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันหลายตัวนะครับเอาไปเบิ่งตัวแรกแหกมาพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวแรกแหกหมานนะครับเป็นตัวเมีย อาลูกสาวพ่อใดครับตรงนี้ครับนี่
ลูกเก้าเจริญจ้ะ
อ่าลูกเก้าเจริญไว้จากเดือนจากปีแล้วครับ
ไอจะเข้าห้าแล้วล่ะจ้ะ
อ่าตีไปประมาณห้าเดือนเนาะ
แมน
ความสูงครับ
มี สิบสิบห้านี่แหละจ้ะ
อ่าเมตรบวกไปหาเมตรสิบห้าได้ครับพี่น้องเฮาประมาณนั้นบวกลบ
จ้ะ จ้ะบ่เท่าสูงคัก
อ่าร้อยสิบห้าเซนบวกลบนะครับราคาครับเปิดไว้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทจ้ะ
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเป็นราคาเปิดราคาห้อง
จ้ะตัวแม่เด้อตัวตัวดีงาม
ครับต่อรองเอาอยู่ในภาพในจออาจจะตัวใหญ่นะครับเพราะว่า อ่าเขาถ่ายเต็มจอได้เล็กน้อยนะครับแต่น้องมันเป็นควายน้อยอยู่อายุห้าเดือน นะครับเอาไปเบิ่ง ไกลๆครับพี่น้องเขาอันดับแรกเขาหน้าตา นะครับ หน้างามเลยครับพี่น้องเขา คอใหญ่นะครับเบอร์หนึ่ง แข้งขา ถ่ายเบื้องก้นนะครับขาหลัง โอ้หนังหนาดีเนาะพวกนี้เนาะ ครับพี่น้องเขาเบิ่งเอา ถ่ายครับ มีตำหนิหมองไหนบ้างครับน้องแนนครับ
บ่จ้ะคันตำหนิบ่หามาขายจ้ะเพราะว่ามันก็เป็นตำหนิ
ครับผม อ่ะอวยข้างนั้นครับ พี่น้องเบื้องหน้าตา <coughs> อ่านี่นะครับ ตามนะครับพี่น้องเขาตัวแรก
กล้วย กล้วยก็อวยยาก ผู้กล้องถือนั่นถ่ายถ่ายเอารูปเป็นหยัง
อ่ะวันนี้ตรงนี้ไม่ต้องอวยเด้อเดี๋ยวทีมงานลูกสาวหน่อยสิย่างเองนะครับเพราะว่าเพิ่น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 ดินนะครับอ่ะย้ำราคาครับตัวที่แรกครับ
ฝึกไง มันดิ้น กล้วยหน่อยเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทจ้ะ
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองเอาครับพี่น้องเขางามเด้อตัวนี้ นะครับ เอาบัดนี้น้องแนนจะจับไปนิ่งๆนะครับเดี๋ยวถึงมาลูกสาวนายฮ้อยจะย่างเอา
แม่นถ้าอวยดูแล้วมันหนกล้วยหน่อย
ครับอ่ะ
จริงดู
นะครับอาจจะมืดแต่แจ้งเนี่ยเด้อพี่น้องผ่านนะครับหมื่นเอ็ดไปเบิ่งตัวที่สองกันเฮาเบิ่งตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับเอารายละเอียดมาเลยครับน้องแนนครับลูกสาวพอใดเนาะ
กันครับ เป็นลูกสร้างอุดรจ้ะ
ลูกสร้างอุดร
ตัวที่สองแล้วจ้ะ
ครับ
อายุซ้ำกันจ้ะ
อ่าห้าเดือน
จ้ะ
ความสูง
กะซ้ำกันจ้ะกับตัวแรก
อ่าซ้ำกันนะ
สูสีกันหมดเลยอ้วนหนาคือกัน
อ่าราคาครับ
เปิดไว้สิบเอ็ดเดือนจ้ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ต่อรองเอาเนาะ
จ้า
อ่าตัวที่สองนะครับพี่น้อง อ่ะเบาๆไล่ห่างมือใกล้เลยครับ อ่าเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเขา อ่าครับเบื้องหลัง ทางนี้ครับ อ่ะ ครับงามดีครับพี่น้องอ้วนดีพี่ตัน ย้ำราคาครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทจ้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองเอา นะครับ
งามงามตัวนี้ตัวงาม ยานมเราเด้อ ยายาลูก
อ่ะผ่านเนาะไปเบิ่งตัวที่สามกันครับไปครับมาเบิ่งตัวที่สามตัวนี้ก็เป็นตัวเมียครับรายละเอียดมาเลยครับน้องแนนครับ
เป็นลูกสร้างอุดรคือกันจ้ะตัวนี้
ลูกสร้างอุดรไว้จากเดือนจากปีครับ
ไว้หกเดือนจ้ะหกเดือนกว่าๆแล้วล่ะ
ครับความสูง
ร้อยสิบ สามบวกจ้ะ
ราคาครับ
สิบสามถึงสิบห้าแล้วมั้งสูงไอ้หนึ่งหมื่นสองพันบาทจ้ะตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
หนึ่งหมื่นสองพันบาท ต่อรองได้เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ หน้าตา เบอร์สามด้วยครับ อันน่ะ ตาหลังครับเบื้องถ่ายเบื้องก้นเบื้องหางครับ ไว้หน่อยอยู่เด้อพี่น้อง เบื้องหางนี่ครับ ตัวเมีย สามตัวหันกันไล่เรียกกันแล้วเนาะงามๆเลยครับ
ตัวนี้ใหญ่กออยู่จ้ะ
เอาตัวนี้ในกอ
ใหญ่ใหญ่กอน้อยแต่ สูงใหญ่อยู่ดอกด้วยป่ะ
ครับต้องงามดีครับพี่น้องเอาย้ำราคาครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทจ้า
อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทต่อรองเอานะครับพี่น้องผ่านไปเบื้องตัวที่สี่น้ำกันครับไปเบื้องตัวที่สี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียครับ รายละเอียดมาเลยครับ
เป็นลูกเก้าจ้ะ
เป็นลูกเก่าอายุครับ
อายุห้าเดือนจ้ะ
อายุห้าเดือนความสูง
เมตร สิบนี่แหละจ้ะ
เมตรสิบประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ราคาครับเปิดไว้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นบาทจ้ะ
ต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเฮา หนึ่งหมื่นบาทถ้วนๆ อ่าใหญ่ดีก็จับคู่ไปเนาะ
แม่น
ราคาจังจะลดลงอีกนะครับ
ต้องเลี้ยงเป็นคู่หรอคุ้ยใส่นี่ยังเป็นตะเลี้ยง
ต้องใกล้ๆครับ หน้าหนาวก็มีขี้หูขี้ตาเนี่ยจักหน่อยนะครับขาหน้า ขาหลังครับ บนเมืองถ่ายเมืองหลัง อ้วนดีพี่ตันนะครับพี่น้อง ขนาด ห้าเดือนบ่
จ้ะ
ห้าเดือน เอายืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวผมวนเอง แล้วมันจะกระดุกกระดิกนะครับ มานี่นะครับเบื้องหน้าตรงครับ อ่ะย้ำราคาครับตัวที่สี่ครับ
หนึ่งหมื่นบาทจ้า
อ่าหนึ่งหมื่นบาทต่อรองเอานะครับผ่านเนาะเบิ่งตัวที่ห้ากันครับครับพี่น้องเขามาเบิ่งตัวที่ห้าตัวนี้ก็เป็นตัวเมียครับ อ่ะประวัติมาเลยครับ
ตัวนี้บ่ฮู้ประวัติจ้ะ
อายุครับ
อายุ หกเจ็ดเดือนแล้วล่ะจ้ะ
ผมสูงครับ
ร้อย สิบเก้าจ้ะ
อ่ะร้อยสิบเก้า ประมาณนี้แหละเนาะ
จ้ะตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ครับราคาครับเปิดไว้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
จ้ะ
นะครับต่อรองเอาได้ครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งไกลๆครับ หน้าก่อนเลยครับพี่น้องเขา ทั้งหนาดีเด้อนะครับ เอา ขาหลังครับ คนเมืองท้ายเมืองหาง นี่พี่น้อง กับหน้าตรง เบิ่งบ่ชัดเจนบ่ชัดเจ๋วก็จังเขาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอก ครับเอาตัวที่ห้าครับย้ำราคาครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทจ้า
เอาผ่านครับพี่น้องเอาไปเบิ่งตัวที่หกนำกันครับครับมาเบิ่งตัวที่หกเป็นตัวเมียตัวสุดท้ายครับพี่น้อง อ่าหลังจากตัวนี้แล้วจะเป็นตัวผู้ นะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกเก้าจ้ะ
อายุครับ
อายุ หกเดือนจ้ะห้าหกนี่แหละ
ผม อ่าผมสูงเลยครับ
เมตรสิบเอ็ดสิบสองได้จ้ะ
ครับราคาครับเปิดไว้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองเอาเนาะ
จ้ะ
ต่อรองได้นะครับพี่น้องเขาอ่ะไปเบิ่งใกล้ๆครับ หน้าตาครับ ตาหน้า คนเมืองไทยครับ ตาหลัง หลังเล็กน้อย ทางนี้ครับ ตรงครับ อืมงามดีเลยครับพี่น้องเขาเอาย้ำราคาครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทจ้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับผ่านตัวที่หก นะครับไปเบิ่งตัวที่เจ็ดจะเป็นตัวผู้มั้ครับ
แม่นจ้ะ
ต่อจากนี้ไปเป็นตัวผู้ ครับไปเบิ่งน้ำกันเลยครับเอาเบิ่งตัวที่เจ็ด
พี่น้อง
นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ อ่ะหลังจากนี้จะเป็นตัวผู้แล้วครับพี่น้องเขาเอาประวัติมาเลยครับตรงนั้นครับ
บ่รู้จ้ะ
ตัวนี้บรูประวัติ นะครับความสูงครับ
เมตรสิบสามคือกันจ้ะสิบสามสิบสี่แหละจ้ะ
อายุเลยครับ
อายุห้าเดือนจ้ะ
อายุห้าเดือนนะครับแต่ว่าเนี่ยหนังต้นโตดี ราคาเลยครับเปิดไว้
เปิดไว้เก้าพันบาทจ้ะ
เก้าพันครับพี่น้องเขาราคา
ตัวผู้เด้อ
ต่ำหมื่นนะครับเป็นตัวผู้ อ่ะนะครับสีงามเลยครับพี่น้องเขา หน้าตาครับ เอาไปขุนไว้ครับพี่น้องเขาตัวผู้ ราคาครับผมนั้นยังไม่รู้
เปิดไว้เก้าพันบาทจ้ะตัวที่เจ็ดจ้ะ
ตัวที่เจ็ดนะครับเป็นตัวผู้
ตัวผู้ เก้าพันบาท
เก้าพันบาทครับผ่านครับพี่น้องเสียงแหบเสียงแหแล้วนะครับน้องแนนก็ได้หนาวนะครับมาผ่านไปเบื้องตัวที่ แปดน้ำกันครับไปตัวที่แปดกับเป็นตัวผู้ นะครับรายละเอียดมาเลยครับน้องแนนครับ
บ่รู้ประวัติจ้ะ
บรูประวัติอายุครับ
อายุห้าเดือนจ้ะ
อายุห้าเดือนความสูงครับ
เมตรสิบสามได้จ้ะ
เมตรสิบสาม
จ้ะ
นะครับราคา
ตัวนี้แปดพันบาทจ้ะ
แปดพันครับพี่น้องเขา ราคาแปดพันบาท ก่อนเป็นเจ้าเลี้ยวราคานี่
จ้ะ
นะครับเอาไปเบิ่งใกล้ๆครับแปดพัน
ตัวใหญ่
หน้าตา คอ ขาหน้าครับในน้ำต้นโต คนท้ายหางขาหลังครับ หลัง ครับ เอาประมาณนี้นะครับมันหลายตัวครับพี่น้องตัวละนาทีก็พอแล้ว นะครับ
แปดพันบาทตัวผู้ตัวที่แปด
ครับโอ้งามเลยครับพี่น้องราคานี่ เอาตัวที่แปดพันนะครับแปดพัน
จ้ะ
ทวนทวนต่อรองเอานะครับพี่น้องเขาผ่านครับไปเบิ่งตัวที่เก้าน้ำกันไปครับพี่น้องเขาเดินทางมาหอดตัวที่เก้านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผู้
จ้ะ
เอารายละเอียดมาเลยครับตรงนี้ครับ
ไอเป็นลูกเก้าจ้ะ
ลูกเก้าเจริญไว้จากเดือนจากปีแล้วครับเนี่ย
ไว้ห้าเดือนจ้ะ
เอาไว้ห้าเดือน
ห้าเดือนก็กลัวทุกตัวเลยแต่ว่าตีไปห้าเดือนจ้ะ
ครับ เอาความสูง
กับเมตรสิบสามไล่ๆกันแหละจ้ะ
ครับเอาตัวนี้งามเลยพี่น้องน้ำคิงน้ำตัวน้ำตัวดีราคาครับ
แมน เปิดไว้เก้าพันบาทจ้ะ
เก้าพันครับพี่น้องเฮา
เป็นสีดอกเหล้าตัวงาม
ครับในราคาเก้าพันบาทเอาไปเบิ่งใกล้ๆครับ หน้าตาครับพี่น้องเขา อ่า อยู่แตกถึงยังบุญ
หนไปทั่วแล้ว
ขาหน้าครับ
อ้วนเด้อควายตัวนี้
ท้ายหางขาหลัง ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบื้องหน้าตรงครับ นะครับย้ำราคาครับตรงนี้ครับ
เก้าพันบาทจ้า
เก้าพันบาทนะครับ ผ่านนะครับตัวที่เก่าดีเนาะ
จ้า
เก่าแล้วนะครับไปเบิ่งตัวสุดท้ายครับพี่น้องเขาครับพี่น้องเขามาเบิ่งตัวสุดท้ายก็คือตัวที่สิบ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ เอารายละเอียดมาเลยครับ
เป็นลูกเก้าจ้าสูงร้อยยี่สิบสองจ้า
ลูกเก่าสูงร้อยยี่สิบสองอายุครับ
จ้ายี่ อายุไอ้เก้าเดือนจ้ะ
อายุเก้าเดือน
เก้าถึงเก้าย่างถึงสิบ
ครับมีตัวนี้แหละครับพี่น้องเขาใหญ่กว่าหมู่ นะครับแล้วก็งามกว่าหมู่พร้อมเนาะ
จ้ะเป็นลูกเก้าเจริญเด้อ
ครับเอาไปเบิ่งใกล้ๆครับในราคาเอาลืมถามราคาเท่าไหร่ก่อนตรงนี้
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
เอาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
จ้ะ
นะครับต่อรองเอาครับพี่น้องเขาหมื่นห้า ครับมันจะเขาไปเบิ่งอย่างเดียวเลยดิ เอาไปเบิ่งครับใกล้ๆด้วยวัน นะครับน้องเพิ่นลบหน้าอยู่เบิ่งขาก่อนเลยพี่น้อง หน้า ขาหลังครับ ถ่าย มันเบื้องหน้าตาครับ แจกประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่าโอเค แจกจังปังมาแจกจังปัง ครับเอาย้ำราคาครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รอแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยจ้ะเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้เลย
ครับ นี่ มาฟังเจียงพี่น้อง ฟังนั้นเป็นเลี้ยงเลี้ยง ครับเอาเมื่อแล้วเนาะ
จ้ะ
ฝากเบอร์โทรนะครับถ้าพี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยง
เบอร์โทรกับศูนย์แปดศูนย์ เก้าหกเก้าสี่แปดหนึ่งเจ็ดจ้ะบวกไลน์จ้ะเฟซบุ๊กกับปากกาซิดภาคีสวดภาษาไทยจ้ะ ไอ้บ้านกับบ้านปะโลตำบลดอนองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอา
ใครอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงกะมาได้เลยเด้อจ้ะที่บ้านโปโล
ครับ
ตั้ง จี พี เอส ไว้มาก็ได้จ้ะ จับ จี พี เอส มาก็ได้
ครับว่า
คอกงัวน้องแนนจ้ะ
อ้าวนะครับมันไปตั้งไว้แล้วครับพี่น้องใน จี พี เอส หรือว่า Google Map นะครับเมื่อทุกตัว
อันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทด้วยจ้ะ
ครับ
เน้นย้ำ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเมื่อแล้วนะครับเบิ้งบ่ชัดเจ๋วนะครับหรือว่าเบิ้งบ่โดนนะครับอยากเบิ้งโดนก็นี่เขามาเบิ้งหน้าคอกก็น้องแนนเนาะ
จ้ะ
ว่ามันหลายตัวที่งานลูกสาวในหอยก็ต้องใช้เวลาเนี่ยจักหน่อย
ว่ามันตัวละหมื่นก็สมอยู่หลายจ้ะตัวละหมื่นเก้าพัน
ครับ เอา หมดแล้วนะครับจังเบิ้งไม่ครับพี่น้องโอกาสหน้าคำว่าไทยคือเก่าล่ะนะครับคลิปนี้
แต่ว่า
นะ
วันอังคาร วันนั้น วันอังคารจันทร์นี่อาจจะบ่ได้เข้าด้วยจ้ะ
ครับ
เพราะว่าเขาปิดตลาดหลายอยู่
อืมตลาดปิดเนาะ
แม่น
อ่าหาเทียพี่น้องเขาก็บ่ฮู้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นปิดตลาดเด้อครับพี่น้อง
ขนส่งก็จะยาก
ครับเอาหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่าว่ากันใหม่ครับพี่น้องคลิปหน้าคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยพร้อมกับน้องแนนลาพี่ลาน้องเลยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า